เสาเข็มเยื้องศูนย์ทำอย่างไร การเยื้องศูนย์ที่อยู่ในแนวรัศมีจากจุด center นะครับไม่เกิน ห้า เซนหรือ สอง นิ้วเนี่ยเป็นปกตินะครับก็ยังจะสามารถใช้ footing และก็ตอม่อแบบเดิมที่อยู่ในแบบนะครับใช้งานได้อยู่ แต่ถ้าเกินจากนั้นเนี่ยจะต้องให้ทางวิศวกร confirm ต้นต่อต้น ไม่ว่าจะเป็นเสาเข็มเจาะหรือเสาเข็มตอกยังมีโอกาสที่จะเยื้องศูนย์ได้อยู่ตลอดเวลา เนื่องจากการทำงานมีหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นสภาพดิน การหยั่งของเครื่องจักรมั่นคงไม่มั่นคง นิดนึงก็ทำให้เกิดการเอียงได้ หรือเจาะแล้วเนี่ยข้างล่างเป็นดินเหนียว ก็มีโอกาสที่เสาเข็มตอกเนี่ยจะสไลด์ตัวได้เหมือนกัน เกิดขึ้นได้นะครับ ไม่ต้องตกใจ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปกติของหน้างานก่อสร้างอยู่แล้ว เพียงแต่เราในฐานะที่เป็นเจ้าของบ้านจำเป็นจะต้องมีสติ แล้วก็รู้ว่าจะต้องแก้ยังไงครับ ครับวันนี้ก็มาตรวจงานหน้างานในส่วนของงานฐานราก ซึ่งก็จะมีงานเสาเข็มที่เราเจาะไปแล้ว footing แล้วก็เสาตอม่อก็คืออยู่ในหมวดของงานฐานราก ซึ่งก็จะมีหลายคนที่สงสัยหรือเคยมีคำถามกันเข้ามาหลังไมค์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับว่าเสาเข็มเนี่ยเยื้องศูนย์ทำอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเสาเข็มเจาะหรือเสาเข็มตอกยังมีโอกาสที่จะเยื้องศูนย์ได้อยู่ตลอดเวลานะครับเนื่องจากการทำงานเนี่ยมีหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นสภาพดิน การหยั่งของเครื่องจักรมั่นคงไม่มั่นคง นิดนึงก็ทำให้เกิดการเอียงได้ หรือเจาะแล้วเนี่ยข้างล่างเป็นดินเหนียว ก็มีโอกาสที่เสาเข็มตอกเนี่ยจะสไลด์ตัวได้เหมือนกัน หรือการเจาะแล้วเนี่ยถ้าเกิดดินยุบหรือดินถล่มเนี่ยจำเป็นจะต้องมี casing ในการลงไปช่วยในการเจาะทุกอย่างมีหลายปัจจัยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยงานที่ออกมาก็ยังมีโอกาสที่จะเยื้องศูนย์ได้อยู่ตลอดทั้งนั้นเนี่ยถ้าเยื้องศูนย์เนี่ยทำยังไงโดยปกติแล้วเนี่ยในงานคอนกรีตการเยื้องศูนย์ที่อยู่ในแนวรัศมีจากจุด center นะครับไม่เกิน ห้า เซนหรือ สอง นิ้วเนี่ยเป็นปกตินะครับก็ยังจะสามารถใช้ footing และก็ตอม่อแบบเดิมที่อยู่ในแบบนะครับใช้งานได้อยู่ แต่ถ้าเกินจากนั้นเนี่ยจะต้องให้ทางวิศวกรนะครับ confirm ต้นต่อต้น อย่างบางต้นเนี่ยหลุดเยอะ สิบ เซน สิบห้า เซนเนี่ยก็แล้วแต่นะครับจะต้องให้ทางวิศวกรเนี่ยอาจจะถึงขั้นออกแบบใหม่มีการขยาย footing หรือถ้าหลุดเยอะแบบเยอะเลยจำเป็นจะต้องมีการตอกเสริมหรือเจาะเสริมเพิ่มแล้วเปลี่ยน footing นะครับจาก footing เสาเข็มเดี่ยวเป็นเสาเข็มคู่อะไรแบบนี้นะครับก็มีหลายกรณีแล้วแต่ทางวิศวกรจะคำนวณแล้วก็ออกแบบปรับแก้มาใหม่ต้นต่อต้นนะครับแต่ถ้ายังอยู่ในเกณฑ์ที่งานคอนกรีตเนี่ยยังยอมรับกันได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรัศมีอยู่ที่ ห้า เซนนะครับดังนั้นเนี่ยทางหน้างานเนี่ยเมื่อเราเช็คลายกันแล้วนะครับว่ามีการเยื้องศูนย์หรืออะไรหรือเปล่าจำเป็นจะต้องให้ทางวิศวกรเนี่ยเข้ามาตรวจสอบทุกอย่างเนี่ยยังอยู่ในแนวยังอยู่ในเกณฑ์หรือเปล่าตัวไหนหลุดตัวไหนไม่หลุดหลุดเท่าไหร่ต้องแก้ไหมแก้ยังไงนะครับยังไงก็หน้างานเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับไม่ต้องตกใจเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปกติของหน้างานก่อสร้างอยู่แล้วเพียงแต่เราในฐานะที่เป็นเจ้าของบ้านจำเป็นจะต้องมีสตินะครับแล้วก็รู้ว่าจะต้องแก้ยังไงครับ